เวลาที่ทุกคนเจอกันเนี่ยเราเอ้ย FC ต้นข้าวนี่ว่ามันคุยกันโคตรสนุกเลยนะไม่เชื่อถามสิ
กันอะไรกันผีเหรอ โอ้จริงปะ
ใช่ไหมจ๊ะแม่
คุยกันยังไงคะ
เวลาคุยกันเรื่องต้นข้าวนะโคตรสนุกเลย
มาพี่ปิงเราลองทำให้เขาดูต้นข้าวร้องเพลงไม่ค่อยเพราะเท่าหรอกนะเนาะ
อย่างนั้นแหละเด็กๆก็ยัง
<laughs> ดื้อนิดดื้อหน่อยชอบเถียงย่า ใช่ไหมล่ะคะเคยได้ยินหนูเนี่ยพี่ปิงเคยเดินไปตลาดนะ แบบว่าใส่หมวกใส่แมสก็ไม่ค่อยรู้จักนะไม่มีใครจำได้
ทำไมจ๊ะ นี่แล้วเป็นไง
ไป วันนั้นนั่งแก๊ปดีกว่าวันนั้น <coughs> ทีละเรื่องทีละเรื่อง
นั่งแกะ
กระโดดละเริ่มกระโดด
อ๋อเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เปลี่ยนเรื่องแล้วไม่อยากเล่าแล้ววันนั้นนั่งแก๊ปค่ะพ่อแม่ก็ใส่หมวกใส่แมสนะคะรีบเดินทางทีนี้พี่ปิง หนูก็หันไปมองหน้าเขาหนูบอกว่า รู้จักต้นข้าวไหมคะ
เขาว่าไง
เขาบอกว่า รู้จักนะก็เหมือนเคยได้ฟังบ้างก็ค่อนข้างดังนะว่างี้เราก็ยิ้ม แล้วเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าเขาเคยได้ยินเขาบอกว่าเราดังดีใจแต่ว่าหนึ่งก็บอกเขาร้องเพลงเพราะไหมคะเขาบอกก็พอได้ฟังได้
ใช่ ครับ
<laughs> หนูแบบอ๋อหนูเขินนะคะอ๋อพอฟังได้อ๋อยังดียังดีพอฟังได้ถามคำถามต่อไปแล้วคุณแม่เคยดูไหมคะหนูว่าเขาร้องไม่ค่อยเพราะเลยหนูไม่ค่อยชอบ
พอฟังได้ แล้วเป็นไง
เขาบอกแม่ก็ไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ค่อยดู
แล้วหนูบอกว่าไงแม่ดีแล้วอย่าไปดูเลย
เออหนูพูดอย่างนั้นแหละผสมลงเข้าไปก่อน
นะครับผม
หนูค่อยเฉลยตอนหนูลงรถค่ะหนูลงรถปุ๊บหนูก็หันหน้าไปหนูต้นข้าว เดินไป <laughs> หยอกให้หยอกหยอก
นะครับผม
ไม่
แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดก็ถ้า
ค่ะ
มีโอกาสชมกันแบบนี้
ค่ะ
ได้อรรถรสมากกว่านะครับผม
จริงค่ะถ้าได้มาเจอกันตัวจริงเนี่ยน่ารักกว่าในทีวีเยอะเลยนะคะ
นี่
หลายคนอุ้ย คุณนิวบอกใครบอกวะ
<laughs>
ก็มีหลายคนพูดอยู่นะคะว่าหนูน่ารักกว่าในทีวีไม่เหมือนครูนิวหรอกค่ะทั้งในทีวีทั้งนอกทีวีก็แก
เห็นเขาว่ากัน
<laughs> วายย่อนะคะขอโทษค่ะแพ้เสียงในหัว
ถ้าสวยแบบนี้ก็ต้อง
สวยจนล้น ไปค้นเอามาจากไหนแม่
เอาเต็มเพลงเลย
ฟังเต็มเพลงดีกว่าใช่พี่ปิง
มา เมื่อกี้ขอมาด้วย
มากู้ <laughs> พี่ปิงอ่ะพี่